เจ๊สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ เออ
เซลล์สีผมค่ะเจ๊แค่นี้ก็จำกันไม่ได้
มันหลายเซลล์เจ๊ก็หลงหลงลืมลืม
ขอเช็คของหน่อยนะคะเจ๊ เจ๊คงขายของดีมากเลยนะคะ สีผมหมดเยอะมากสั่งเลยนะคะเจ๊
เอ้าหมดเยอะเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊ เดี๋ยวจัดออเดอร์ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างละ2โหล
อ๋อจ้ะ
สวัสดีค่ะเจ๊เซลล์น้ำหอมค่ะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ช่วงนี้ขายไม่ดีเลยลูกค้าหายไปไหนหมดไม่รู้
หนูขออนุญาตเช็คของสักครู่นะคะ
ตามสบายลูก
เจ๊ตายแล้วน้ำหอมหมดเยอะเลยค่ะ
ฮะ หมดเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะแสดงว่าขายดีนะเนี่ย
ฮะขายดีเหรอ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวออเดอร์เลยนะคะ
เออจัดมาเลยลูก
อุ๊ยแต่ว่าขายดีแบบเนี้ยเพิ่มอย่างละ3โหลเลยไหมคะ
เออถ้ามันขายดีก็จัดมาเลยลูก
รอบนี้จ่ายสดหรือว่าโอนคะ
เออจ่ายเงินสด เงินมีเท่านี้ของก็ขายดีแล้วเงินมันไปไหนหมดแล้วจะเอาเงินไหนจ่ายค่าของ
ชมพู่บอกพี่พรหน่อยนะคะพรุ่งนี้เราจะจับของขวัญปีใหม่กัน
งบเท่าไหร่เหรอคะเจ๊
เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดแล้วแต่สะดวกเลยจ้ะ อย่าเพิ่งแกะนะแกะพร้อมกันนี่ค่ะพี่พรจับเลยค่ะ
โอเคค่ะ หนูได้ของพี่พร
อ่ะอันนี้ของพี่
โหพี่พรกล่องใหญ่มาก
ได้ของเจ
อันนี้ของเจ๊ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลยค่ะ
ส่วนเจ๊ได้ของชมพู่ อันนี้นะเคงั้นเรามาแกะกันเลย
แกะเลยแกะเลย
แกเลย
โอ้โห ได้น้ำหอมมาดามฟิน ขอบคุณนะชมพู่
โอ้โห ลิปออยซอกัสมีน้ำหอมด้วยโอ้โหมีซองด้วย ขอบคุณนะคะเจ๊
พี่พรอะไรเนี่ย
เอ้าก็อุปกรณ์อาบน้ำนี่ไงก็มีที่ขัดส้นเท้าด้วยนะ
แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยดูของที่หนูได้สิ หนูใส่น้ำหอมไปตั้ง600กว่าบาท
มันก็เป็นแค่การจับของขวัญเธอจะซีเรียสทำไมชมพู่
ถ้าจะทำแบบนี้คราวหน้าไม่ต้องมาจับกับเพื่อนเลยนะ
เอ้าชมพู่
อะไรก็บอกว่าใส่อะไรก็ได้ไม่ยอมรับความจริงอย่าเด็กเอาแต่ใจ
มันเป็นกลิ่นแบบไหนเนี่ย
ลูกค้าคะ ตัวนี้เปิดไม่ได้นะคะเขาไม่ให้เปิดเทสค่ะ
เออขอโทษค่ะ ไม่หอม อุ้ยออกมาเยอะเกิน
ลูกค้าคะทำไมเอาครีมมาป้ายใส่ฉันแบบนี้ล่ะคะ
ก็หนูบีบออกมาแล้วมันเยอะเกินอะค่ะพี่ ทิชชู่ก็ไม่มี
ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ลูกค้า มันก็จะไปเปื้อนสินค้าตัวอื่น แล้วใครจะอยากซื้อล่ะคะ
มันเปื้อนพี่ก็เช็ดสิคะ อะไรก็ไม่รู้ เสียอารมณ์
ลูกค้าซื้อครบ 1,800 บาทได้แก้วฟรีค่ะ เลือกเลยค่ะ เหลือ 2 แบบ
มีสีอะไรมั่งน่ะ
มีแดงกับม่วงค่ะ
เอาลงมาเลือกหน่อย
นี่ค่ะ เหลือ 2 ใบสุดท้าย
อุ้ยเอาสีไหนดีอ่ะเลือกไม่ถูกเลยแม่ค้าช่วยเลือกหน่อยสีไหนดีน่ารักหมดเลย
ม่วงก็น่ารักดีค่ะคุณพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้เพื่อนช่วยเลือกก่อน
เพื่อน
ฮัลโหลเธอ ช่วยเลือกแก้วหน่อยสิ ฉันได้แก้วฟรี เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย ฮะ มันก็มีสีม่วงกับสีแดงเดี๋ยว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 ฉันถ่ายรูปส่งให้ดูแม่ค้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เพื่อนเลือกช่วยก่อน
ค่ะ
หนึ่งสองสามเออ เห็นยังที่ฉันส่งรูปไปน่ะ
ค่ะคิดตังค์เหรอคะเชิญเลยค่ะ
เธอมันสวยทั้งสองเลยฉันม่วงมันมี glitter นะเธอ ดูมันมีฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
ของลูกค้าซื้อครบ 1,800 ได้แก้วฟรี
เออเนี่ยไม่รู้จะเอาสีไหนดี
แต่ว่ามันเหลือสองใบสุดท้าย พี่คนนี้เขายังเลือกไม่ได้เลยค่ะว่าจะเอาสีไหน
ถ้าพี่เขาเลือกไม่ได้ก็ยกให้เขาไปเลยค่ะ
นี่เธอ ร้านนี้แหละ ตัวทดลองเพียบ
มันจะดีเหรอ
ดีสิ มามามาอันดับแรกเราต้องทารองพื้นก่อนเร็ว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 เธอเลือกนี่ เธอจะทาอันไหน
เธอทาเถอะวันนี้ฉันยังไม่อยากแต่งหน้าเลย
โอ๊ยอุตส่าห์พามา ลองพื้น ลองตัวนี้ดีกว่า แป้งอีฟตัวใหม่
มันไม่ลอยไปเหรอเธอ
ลอยที่ไหนมันก็เข้ากับหน้าฉันนี่แหละ ทาทั้งทีต้องเอาให้เนียน รีบๆ เอาสีอะไรดีวันนี้ ทาเยอะๆเลยของฟรี คิ้วต้องโก่งนิดนึง เอาอันนี้อันนึงค่ะ
ค่ะ อุ้ย แต่งหน้าสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ 20 บาทใช่ไหมคะ ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ตอนเข้ามาก็ไม่ได้เป็นหน้าแบบนี้นี่
มาดูกันว่า TikTok Award 2025 ชวนอันนาช็อปไปทำอะไรบ้าง พวกเรา 4 คนก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งหน้าทำผมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลย เพราะว่านัดช่างแต่งหน้าเอาไว้ นี่ก็จะเป็นชุดไปงานของเราสวยไหมทุกคน และเราก็มาถึงแล้วงานก็จะจัดที่วันแบงคอก งานเริ่มทุ่มครึ่งแต่เรามาตั้งแต่ 5 โมงเพราะจะมาถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนดูกัน ก่อนเข้างานก็จะมีการสแกน QR code และผูก wristband ก่อน พอเข้ามาในงานแล้วก็จะมีป้าย TikTok ใหญ่ๆ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน ที่เหล่าครีเอเตอร์และอินฟลูทุกคนต้องถ่าย แล้วพวกเราก็มีรูปครอบครัวและรูปสวยๆมาฝากด้วย เราจะพาไปดูชั้นบนว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกบ้าง ดูสิทุกคน มีให้ถ่ายกับถ้วยรางวัล TikTok Award Thailand ด้วย คือเลิศมาก ในงานเขาก็มีอาหารแล้วก็ขนมให้ด้วย ขอบอกว่าขนมอร่อยมาก เราเจอพี่มินชี่ด้วยตัวจริงน่ารักมาก งานประกาศรางวัลใกล้จะเริ่มแล้ว พาไปดูบรรยากาศภายในงานกัน
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
แล้วก็จะมีการประกาศรางวัลแต่ละสาขา และมาถึงรางวัลที่ใหญ่ที่สุด TikTok Creator of the Year ขอแสดงความยินดีกับคุณโบกัญญารัตน์ recap งาน TikTok Award 2025 ปีนี้ บอกเลยว่า TikTok เล่นใหญ่มาก ขอบคุณ TikTok ที่เห็นถึงศักยภาพของช่องเรา สิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราทำคลิปสนุกๆ อย่างสร้างสรรค์ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ พัสดุมาส่งเหรอคะ ยอดเท่าไหร่คะ อ๋อโอเคค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ อุ๊ยกระเป๋าใหม่มาถึงแล้ว อุ๊ยสวยมากนี่แหละ พอดีเลยฉันจะพายไปทำงานวันจันทร์ จะเข้ากับชุดใหม่ ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน อุ๊ย พี่มิทินใกล้เลิกงานแล้ว
กลับมาแล้วครับ
วันนี้เงินเดือนออกใช่ไหม เอามาให้หนูเก็บ
นะ
พี่เอาไว้ใช้50 บาท หนูเบื่อนั่งมอไซค์แล้วจะเก็บเงินไว้ดาวน์รถเก๋งมาขับ
50 บาท จะพอกินอะไรน้อง
เดี๋ยวตอนเช้าหนูจะหุงข้าวกินข้าวที่ห้องนะ ตอนเที่ยงห่อข้าวไปแล้วไปซื้อแกงถุงที่หน้าปากซอย ตอนเย็นเดี๋ยวหนูจะซื้อแกงถุงเข้ามาให้เอง เราต้องช่วยกันประหยัดนะ
ได้ครับ
แต่หนูว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ ค่าแรงของเราสองคนยังไม่ถึงวันละพันเลย ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่ารถ หนูว่าพี่ต้องหางานพิเศษทำแล้วแหละ
งานอะไร แต่ตอนนี้ยังทำงานไม่มีวันหยุดเลย
พี่ก็ไปขับไรเดอร์สิ แฟนเพื่อนหนูเขาไปทำวันหนึ่งได้เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปสมัครดูนะ
น้ำหอมเอาไปสองกลิ่นเลย ขาดอะไรอีกนะ รองพื้นไดฟูกุ มีกี่ซองเอาหมดเลย วันนี้มีเงิน เอาแบบปลอดด้วยดีกว่า
เอาออเดอร์มาสองครับผม
พี่มิทีน
น้ำเมียว
พี่มาส่งออเดอร์เหรอ
หนูเขาร้านนี้ด้วยเหรอ มีแต่ของแพงๆเลยนะ
หนูเห็นพี่ทำงานหนักตากแดดเยอะหนูก็เลยมาซื้อกันแดดให้พี่ เนี่ยกันแดดดีเซ่ไดฟูกุปรับผิวให้กระจ่างใสทาแล้วไม่วอกไม่ลอย
นี่เหรอ
ใช่แต่หนูเลือกแต่แบบซองนะ เราจะได้ประหยัดไง
หนูเป็นผู้หญิงที่พี่จะฝากชีวิตไว้กับหนูนะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
จ้าพี่
ยางมัดผมพวกนี้สั่งมานานแล้วเหรอ
ก็ประมาณ2-3 เดือนนี่แหละค่ะ
เหรอ2-3 เดือนเองเหรอทำไมดูเก่าจัง นี่แถวนี้เก่าหมดเลย สีซีดหมดละ ลูกค้าคนไหนเขาจะมาซื้อ
มันก็ปกตินะคะ มันก็เป็นสีนี้นะคะ ลูกค้า
โอ้ยถ้าสีแบบนี้ปกติ ฉันไม่ซื้อหรอก เหมือนของมือสองเลย อันนี้ฉันเตือนเพราะหวังดีนะ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่
มันดูเก่าจริงๆเหรอคะลูกค้า
ทั้งเก่าทั้งยาน เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันจะช่วย ขายให้ฉันอันละ5 บาท ฉันจะเหมาทั้งแผงเลย
5 บาท
โอ้ย5 บาทก็ดีเท่าไหร่แล้ว ถ้าเป็นที่ร้านฉันนะ ไม่ขายหรอก เอามาแถมให้ลูกค้าให้หมดเลย
งั้นหนูขายให้พี่หมดนี่เลยค่ะอันละ5 บาท พี่จะเอาหมดเลยใช่ไหมคะ
อย่างนั้นแหละค้าขายมันเป็นเรื่องธรรมดา
นี้จะมาป้ายยา cushion Dazzle Me cushion ผสานพลัง essence บำรุงผิว ที่ทั้งปกปิดและบำรุงไปในตัว กันน้ำ กันเหงื่อ มีฟิล์มล็อกเมคอัพ 2 ชั้น สร้างฟิล์มล็อกเมคอัพให้ติดทนยาวนาน 12 ชั่วโมง เนื้อละเอียดช่วยพรางจุดดำและเบลอรูขุมขนได้ในปาดเดียว และยังมีniacinamide ช่วยปรับผิวกระจ่างใส และยังอุดมไปด้วยวิตามินอ e, ีสารสกัดคามิเลีย resveratrol และสารสกัด witch hazel ช่วยบำรุงผิว เบอร์ 01 สำหรับผิวขาวเหลือง เบอร์ 02 สำหรับผิวขาวชมพู
cushion ตัวใหม่ของนามิเหมาะกับสาวๆ ที่ชอบผิวฉ่ำวาวสไตล์เกาหลี cushion ทรงหยดน้ำเกลี่ยง่าย กระจายเนื้อ cushion แนบสนิทผิว เป็นสูตรอ่อนโยนและใช้ได้กับทุกเฉดสีผิว เนื้อ cushion บางเบาเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ ทาแล้วผิวฉ่ำวาวเล่นแสงดีมาก ผิวดูมีมิติมีความ glow แบบเกาหลีเกาใจสุดๆ แถมยังกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ ตลับละ 179 บาทต้องลอง
แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
โอ๊ยแม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะแนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ไหมคะติดทนนาน
แม่หนูหิวข้าวจะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแก๊ปให้อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋าหยุดยาว4 วันหนูอยากไปเที่ยวเพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลยนะแม่จ๋านะนะนะ
โอ้ยรักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิเห็นไหมนี่ไม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไปแม่จะทำงานอย่ามากวน ร้อนเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
แม่
มาแล้วเหรอนางตัวดีฉันนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็ซีรีส์ยังไม่จบตอนน่ะแม่อันนี้ก็รีบสุดๆแล้วมาเร็วขึ้นรถ
ดูอยู่นั่นแหละวันไหนก็ดูแต่ซีรีส์ไม่รู้จะจบจากสิ้นไปกลับหิวจนไส้กิโลเนี่ยกลับไปต้องทำกับข้าวอีกนะ
แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บ
อะไรอีกเนี่ย
แม่ลืมซื้อครีมลงก่อนเร็ว
อะไรอีกเนี่ยเยอะแยะไม่จบไม่สิ้นเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านไหนครีมตัวไหนรีบดูรีบซื้อเลือกอ้อยอิงนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ขอเลือกก่อน
ผิวของลูกค้าแนะนำเป็นเบอร์นี้เลยค่ะ
แล้วตัวนี้มันดียังไงเหรอคะพี่
ตัวนี้จะเป็นรองพื้นผสม skincare นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจ cushion ไหมคะ
สนใจค่ะแนะนำหน่อยค่ะพี่
โอ๊ยจะแนะนำอะไรกันนักหนาจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะฉันหิวข้าวจะกลับหรือไม่กลับถ้าไม่กลับก็อยู่นี่แหละฉันจะขี่รถกลับไปเองทิ้งแกไว้นี่แหละ
แม่
ไม่ต้องมานอนอยู่นี่แหละไปทาครีมอะไรไปไม่ต้องมาแล้วจะกลับบ้านคนเดียว
เอาไปกลับบ้านก็ได้ไปกลับบ้าน